สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมมา ท่าพระจันทร์ครับมาซื้อพวกอะไหล่ซื้อพวกเครื่องมือทำสร้อยถักนี่แหละครับ ก็เลยถือโอกาสแวะมาร้านพี่สุธีครับร้านพี่สุธีนี่ครับเขาก็ตั้งอยู่นี่ครับ รับถักพวกเชือกเทียน สร้อยข้อมือสร้อยคอนี่แหละครับนี่วันนี้ลูกค้ามา ถักสดๆเลยครับ ร้านพี่สุธีก็ตั้งอยู่ที่ทางไอ้ ท่ามหาราชครับ ใครมีโอกาสมาท่าพระจันทร์ก็แวะมาหาพี่สุธีได้นะครับ ถักกรอบพระแล้วก็ ถักพวกเชือกเทียนเนี่ยครับ ถักแบบงานสั่งก็ได้นะครับ คือเพื่อนๆจะเอาพวก ตะกรุด หรือว่าพวกพระต่างๆพระเครื่องต่างๆมาให้พี่สุธีออกแบบเป็นสร้อยคอสร้อยข้อมืออะไรอย่างนี้ได้เลยครับเนี่ยถักสดๆนะครับ ราคาก็ย่อมเยานะฮะนี่ครับสร้อยที่พี่เขาถักไว้ก็ มีหลายราคานะครับเพื่อนๆก็มาเลือกดูได้ ร้านพี่สุธีนี้ก็เป็น ร้านเล็กๆนะครับแต่ว่า ฝีมือดีครับคุณภาพแจ๋วเลยครับเป็นช่างที่ฝีมือสุดยอดคนหนึ่งเหมือนกันครับ นี่ครับ ผมมีโอกาสมาทางนี้ก็ แวะมาพูดคุยมาถ่ายร้านพี่สุธีให้ดูนะฮะ เผื่อเพื่อนๆจะมีโอกาสแวะมาทางสนามหลวงแวะมาทางท่าพระจันทร์นี่ครับ ท่ามหาราชตั้งอยู่ตรงนี้แหละครับตั้งอยู่ตรงนี้มันจะเป็นซอยเข้าไปทะลุเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เลยไปอีกก็จะเป็นท่าพระจันทร์ แถวๆนี้แหละครับใกล้ๆกันเนี่ยฮะ ตั้งอยู่ริมถนนนะฮะ หาไม่ยากครับหาไม่ยาก ลูกค้าก็เยอะแยะเลยครับ สมัยก่อนขายดีกว่านี้นะครับเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีชาวจีนมาที่นี่เยอะนะครับมาเที่ยววัดพระแก้วอย่างนี้ก็แวะเอางานมาให้ถักนะครับ แต่ทุกวันนี้ก็ นักท่องเที่ยวไม่ค่อยมีครับแต่ก็พอมีลูกค้าคนไทยแวะมา อุดหนุนมาสนับสนุนกันครับเนี่ยครับลูกค้ามาเรื่อยๆเลยครับ พิสุธีนี้ลูกค้ามาเยอะ ใครมีโอกาส หรือว่าแวะมาทางนี้ด้านนี้ก็ มาแวะพูดคุยมาทักทายกันได้นะครับหรือจะเอางานมาให้ทำ ก็ได้เลยครับรอรับได้เลย นี่ ขายได้เรื่อยๆเลยครับ คือพวกนี้เป็นงานฝีมือครับถ้าเราขาย ไม่แพงมาก ราคาพอสมเหตุสมผลก็จะ พอขายได้ครับ ถ้าใครมีโอกาสไปทาง ถนนราชวงศ์แถวเยาวราชก็แวะพี่มนัสได้ครับพี่มนัสอยู่ที่นั่นนะครับ ก็ช่างฝีมือดีอีกคนหนึ่งนะครับถ้ามาทางท่าพระจันทร์ก็ต้องพี่สุธีครับยอดฝีมือนี้ครับนั่งถักอยู่ริมถนนนี่ครับถักแบบ อยู่กับธรรมชาติครับ นี่ครับงานก็ ห้อยโชว์ไม่เยอะนะครับ เน้นสดๆนี่เอาไปห้อยตะกรุดได้ สวยๆครับเพื่อนๆราคาก็ประมาณ100 กว่าบาทครับงานฝีมือครับเนี่ยกว่าจะถักได้แต่ละเส้นครับ นี่พี่สุธีเขาเย็บ แบบสีทองครับได้มาใหม่ครับนี่เป็นเศียรพ่อแก่ น่าจะเอามาทำเป็นข้อมือนะฮะ สวยงามมากเลยครับ นี่ครับเบอร์โทรพี่สุธีครับ เพื่อนๆก็จดไว้ได้ นี่ เบอร์โทรครับเผื่อเพื่อนๆอยาก แวะมา พูดมาคุยมา เอางานมาให้ออกแบบก็ได้นะครับเพื่อนๆ หรือใครอยู่ว่างๆเหงาๆก็แวะมาพูดคุยกับพี่สุธีได้ครับใครอยากมาเรียนถักก็มาได้ครับค่าใช้จ่ายก็ไม่แพงมากมาย ใครไปแถว ราชวงศ์ไปแถว สำเพ็งก็แวะไปหาพี่มนัสได้ใครมาทางนี้ก็แวะมาหาพี่สุธีของเรากันได้ครับ ก็สนับสนุนกันทุกคนนะครับสำหรับช่าง มีโอกาสก็แวะมาพูดคุยกันครับ เราคนไทยก็ต้องสนับสนุนสินค้าของเรานะครับคนถักงานฝีมือจะได้อยู่ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้เราจะอาศัยนักท่องเที่ยวก็ ไม่มีครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วง โรคระบาดครับโควิด ก็นักท่องเที่ยวไม่มีครับ ปกติพี่สุธีนี่ นักท่องเที่ยวมาถักเยอะนะครับพวกเกาหลีพวกญี่ปุ่นเนี่ยครับ งานฝีมืออย่างนี้ฝรั่งจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากจะเป็น คนเอเชียมากกว่า